สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้เรามี 6 เคล็ดลับพรางหุ่นตัวช่วยเพื่อสาวอวบมาแนะนำกันนะคะ มาเริ่มกันที่เทคนิคที่ 1 ค่ะ เลือกเสื้อผ้าสีเข้มอำพรางจุดส่วนเกิน ไม่ว่าจะเป็นสีดำ เทาเข้ม กรมท่า หรือน้ำตาลเข้ม สีเหล่านี้จะช่วยให้ดูผอมและพรางสายตา ให้ไม่เห็นส่วนเกิน และควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีสด เพราะสีเหล่านี้จะทำให้คนมองเห็นความอวบของเราชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคที่ 2 นะคะ เก็บเสื้อผ้าหลวมๆที่ใหญ่เกินตัวเข้าตู้ค่ะ ขอบอกว่าการใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ จะยิ่งทำให้สาวๆดูอ้วนมากขึ้น ทางที่ดีในการพรางหุ่นคือ ใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัว ไม่หลวมและไม่คับจนเกินไป เอาที่เราใส่สบาย เพียงเท่านี้ก็ทำให้สาวๆดูผอมเพรียวไม่อ้วนเพะแล้วล่ะค่ะ ต่อไปเทคนิคที่ 3 นะคะ หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าหนา เพราะการใส่เสื้อผ้าหนาๆ จะยิ่งดับเบิลคูณความอวบของเรามากขึ้นไปอีก แถมยังจะทำให้คุณดูตันและอ้วนมากๆ ทางที่ดีควรใส่เสื้อผ้าบางๆ ที่เน้นดีไซน์ มาเพื่อปกปิดส่วนที่ไม่พึงประสงค์ เว้านิดเว้าหน่อยเพื่อให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งเล็กๆ ขอบอกเลยว่าเลิศกว่าใส่มิดชิดแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคที่ 4 นะคะ เลือกใส่เสื้อคอวี สาวๆคนไหนที่ช่วงตัวใหญ่ แนะนำข้อนี้เลยค่ะ เพราะการใส่เสื้อคอวีจะช่วยทำให้ช่วงบนของสาวๆดูเล็กและแคบลง ยิ่งเห็นไหปลาร้าชัดๆ ยิ่งผอมค่ะ วิธีนี้ง่ายแล้วก็เบสิกมากๆ อย่าลืมมีเสื้อคอวีติดตู้ไว้คนละ 2-3 ตัวนะคะ work สุดๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคที่ 5 นะคะ เลือกใส่เสื้อผ้าลายทางตรง หลีกเลี่ยงลายขวางค่ะ การใส่เสื้อผ้าลายทางตรง ถือว่าเป็นวิธียอดฮิตมากๆ เพราะด้วยความยาวของเส้นแนวตรง จะช่วยทำให้หุ่นของสาวๆดูยืดสูงและโปร่งมากขึ้น ที่สำคัญจำให้ขึ้นใจไว้ว่า ห้ามใส่เสื้อลายขวางเด็ดขาด เพราะเส้นแนวนอนจะยืดความกว้างของลำตัว ทำให้เราดูอวบและอ้วนมากกว่าปกติ สาวคนไหนที่มีเสื้อผ้าแบบนี้ไว้ในตู้แล้วก็ เก็บใส่ตู้และปิดตายไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่ 6 นะคะ เสริมตัวช่วยดีๆ อย่างเช่นแจ็คเก็ต คาร์ดิแกน และเข็มขัด แจ็คเก็ตและคาร์ดิแกนเป็นตัวช่วยชั้นยอดที่จะช่วยพรางแขนที่ใหญ่ของสาวๆ ทำให้สาวๆดูตัวบาง และดูเป็นผู้หญิงมีไหล่มากขึ้น ส่วนเข็มขัดเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สร้างมิติให้กับหุ่นของเรา พอดูมีเอวเราก็จะดูผอมบอกเลยวิธีนี้ง่ายมากๆค่ะ และนี่ก็เป็น 6 เคล็ดลับพรางหุ่นตัวช่วยเพื่อสาวอวบ สาวอวบอย่าลืมนำเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ